สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครูอุดร"สอนOnline นะครับ วันนี้มา ลองเล่นเกมนะครับ เกมคำเป็น คำตายกันนะครับ รู้หรือเปล่าครับว่าคำเป็นเป็นยังไงคำตายเป็นยังไงครับ มาลองเล่นดูนะครับ ไปทีละข้อนะครับ พร้อมแล้วข้อที่ 1 ครับ คำในข้อใดเป็นคำเป็นครับระหว่างคำว่าจากกับคำว่าสวยครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกจากกับสวยครับคำไหนเป็นคำเป็นครับ เฉลย นั่นก็คือ คำว่าสวยครับ ถูกต้องนะครับตอบสวยถูกต้องครับ ไปครับข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2คำใดเป็นคำเป็นครับคำเป็น คำเป็นครับ ตอบ เสาครับ ถูกต้องนะครับ ไปข้อที่ 3 ครับ คำใดเป็นคำเป็นอีกแล้วครับคำใดเป็นคำเป็นระหว่างคำว่าเรียนกับคำว่าบาทครับ เรียนกับบาทนะครับ คำตอบคือ คำว่า เรียนครับ ถูกต้องนะครับเป็นคำเป็นนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ คำใดเป็นคำเป็นคำเป็นอีกแล้วครับระหว่างคำว่า เลขนะครับสะกดด้วยขอไข่นะครับ คำว่ายาวสะกดด้วยวอแหวนครับ คำที่เป็นคำเป็น นั่นก็คือ คำว่า ยาวครับ ถูกต้องนะครับยาวครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ คำใดเป็นคำเป็นครับ คำใดเป็นคำเป็นครับระหว่างคำว่าจิต กับคำว่าใจครับ คำเป็นครับ นั่นก็คำตอบก็คือคำว่า ใจครับ คำว่าใจนะครับสังเกตนะครับ คำว่ายาวก็เป็นคำว่าใจก็เป็นไปข้อที่ 6 ครับ คำใดเป็นคำตายอ้าวคำตายบ้างครับ หญิง สะกดด้วยงองูครับ ชาติ สะกดด้วยแม่กดครับ หญิงกับชาติครับคำใดเป็นคำตายคำที่เป็นคำตายก็คือ คำว่าชาติครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 7 ครับ คำใดเป็นคำตายคำตายครับระหว่างคำว่าดูกับคำว่าศพครับ โอ้คำว่า ดูหรือเปล่าดูสระอูครับศพ แม่กบครับอ้าวคำตายก็ต้องเป็นศพสิครับ <laughs> คำว่าศพอ้าวดูคำว่าศพครับ ถูกต้องครับ คำว่าศพเป็นคำตายนะครับ ต่อไปข้อที่ 8 ครับ คำใดเป็นคำตายครับ ระหว่างคำว่าจะกับคำว่าไป จะกับไปนะครับ คำว่าจะนะครับเสียงสั้นครับไปเสียงยาวครับ คำที่เป็นคำตาย ได้แก่คำว่า จะนะครับถูกต้องครับคำว่าจะนะครับเห็นไหมครับจะ เสียงสั้น สระอะเสียงสั้น คำตายครับต่อไปข้อที่ 9 ครับ ข้อใดเป็นคำตายระหว่างคำว่าป้ากับคำว่ากลับ ป้ากับกลับครับ ป้าไม่มีตัวสะกดนะครับ ปปอาสระอาไม่โทกลับ มีบอใบไม้สะกดครับ คำที่เป็นคำตายนั่นก็คือคำว่า กลับครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่ 10 ครับ ข้อใด เป็นคำตาย ข้อใดเป็นคำตายครับ คำตาย ก็คือ คำว่า คำว่าฉันหรือคำว่าเชก คำที่ถูกต้องคือคำว่า เชกครับเป็นคำตายครับ เห็นไหมครับคำเป็นคำตายนะครับ เรา เห็นอะไรบ้างนะครับ ข้อใดคือคำเป็นข้อใดคือคำตายข้อ 1 ถึงข้อ 5เนี่ยเป็นคำเป็น ข้อ 6 ถึงข้อ 10 เป็นคำตาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการที่เราจะจำแนกว่าคำไหนเป็นคำเป็นคำไหนเป็นคำตายนั้น มีวิธีการอย่างไรครับ เราไปดูกันเลยครับ คำเป็นคำตายครับคำเป็นคำตายไม่ใช่ว่าคำที่มีลมหายใจมีชีวิตเป็นคำเป็นคำที่ไม่มีลมหายใจเป็นคำตายนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคำเป็นกับคำตาย คำเป็นก่อนนะครับความหมายของคำเป็นคำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวหรือคำที่สะกดด้วยแม่กงกลกลมเกยเกล รวมไปถึงคำที่ใช้สระอำไอไอเอานะครับอย่างเช่นคำว่าป้าคำว่าดูคำว่าสวยคำว่าสาว คำว่าไปคำว่าเสาเนี่ยเป็นคำเป็นนะครับ ผสมด้วยสระเสียงยาว หรือถ้ามีตัวสะกดแม่กงแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกิลเนี่ยนะครับตัวสะกด เนี่ย รวมทั้งอัมไอไอเอาด้วยเนี่ยถ้าเป็นคำมีตัวสะกดเหล่านี้ครับเป็นคำเป็นทันทีครับอย่างคำว่าดูครับดูสระอูสระอูเสียงสั้นหรือยาว สระอูเสียงยาวนะครับสระอูเสียงยาวนะคำที่ ผสมด้วยสระเสียงยาวนะครับเพราะฉะนั้นดูก็เลยเป็นคำเป็น สวยครับสะกดด้วยยอยักษ์นะครับยอยักษ์ซึ่งเป็นแม่เกยแม่เกยครับ แม่เกยก็เลยเป็นคำเป็นเห็นไหมครับยาวแม่เกลครับวอแหวนครับยาวสะกดนะครับ วอแหวนก็เลยเป็นคำเป็นนะครับ คำว่าไปนะครับไป อัมไอไอเอาเนี่ยอัมไอไอเอาสระอัมสระไอสระเอาสระไอไม้ม้วนไม้ลายทั้งหมดนะครับสระเอา เป็นคำเป็นทันทีนะครับ ก็เพราะว่าคำว่า ไปเนี่ยมีเสียงยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะครับ ปออายอไปนะครับก็คล้ายๆกับแม่เกยหรือเป็นแม่เกยเลยก็ว่าได้นะครับ มีเสียงยอยักษ์นะครับก็เลยเป็นคำเป็นนะครับส่วนคำว่าเสาเสานะครับสระเอานะครับสระเอา เอาก็เหมือนกับมีเสียงวอแหวนสะกดนะครับ ก็เลยเป็นคำเป็นครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคำไหนที่มีตัวสะกดกงกลกลมเกยเกิลนะครับอัมไอไอเอาเป็นคำเป็นทั้งสิ้นครับ ส่วนคำตายครับ คำตายหมายถึงคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นหรือคำที่สะกดด้วย มาตราแม่กกกดกบนะครับ กกกดกบแม่กกก็สะกดด้วยกอไก่นะครับ เสียงกอไก่เสียงกอนะครับแม่กดนะ ก็เสียงดอนะครับ แม่กบ เสียงบอนะครับ มาเป็นตัวสะกด และก็คำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นมีสระอะไรบ้าง สระอะสระอีสระอุสระโอสระอพวกนี้สั้นหมดนะครับ เป็นถ้าไม่มีตัวสะกดใช้สระเสียงสั้น ก็เป็นคำตายทันทีเช่นมะระจะนี่นะครับ เสียงสั้นนะครับถ้ามีตัวสะกดนะครับถ้าสะกดด้วย3มาตรานี้ครับกกกดกบเป็นคำตายทันทีเช่นนอกเนี่ยมาตราแม่กกนะครับกอไก่ศพมาตราแม่กบนะครับ ศพนะครับชาติมาตราแม่กดครับเสียงดอเด็กนะครับชาติภพแม่กบครับสมุดนะครับมาตราแม่กดครับ คราวนี้ สามารถที่จะแยกได้นะครับว่าคำเป็นเป็นอย่างไรคำตายเป็นอย่างไรนะครับ สรุปว่าคำเป็นคือผสมด้วยสระเสียงยาวสะกดด้วยมาตราแม่กงกลกลมเกยเกิลรวมทั้ง สระอัมไอไอเอานะครับเป็นคำเป็นส่วนคำตายคือผสมด้วยสระเสียงสั้น สะกดด้วยมาตราแม่กกกดกบครับ คิดว่าคงจะชัดเจนแล้วนะครับ วันนี้ ครูอุดรสอนOnline นะครับ เสนอเกมคำเป็น คำตาย ให้ ได้เรียนรู้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ